สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันจันทร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
เทสลาลดราคาในสหรัฐอเมริการะหว่าง สองเปอร์เซ็นต์ ถึงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ เว็บไซต์ของบริษัทแสดงให้เห็นในขณะที่บริษัทขยายส่วนลดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่นักวิเคราะห์เตือนว่าอาจส่งผลกระทบต่อกำไร ธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่นกำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงผู้นำครั้งแรกในรอบทศวรรษ โดยคาซุโอะ อุเอดะ ผู้ว่าการคนใหม่ได้เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ แต่คงมีเวลาไม่มากที่จะเฉลิมฉลอง เนื่องจากอุเอดะจะอยู่ภายใต้การจับตามองในช่วงที่เขาเป็นผู้นำธนาคารกลางที่กำลังผ่านช่วงเวลาสำคัญ ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากข้อมูลแสดงให้เห็นว่ามีงานเพิ่มขึ้นในระบบเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อเดือนก่อน ซึ่งบ่งชี้ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้า หุ้นหยวนดอลลาร์สองรายการเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ อาร์ เอส ไอ บ่งชี้โอกาสที่ซื้อ ราคาออยล์ดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณ อาร์ โอ ซี ของการขายขัดแย้งกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเรา หุ้นดอลลาร์วอนสองรายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด โดยค่าลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาเราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไป ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าโกร่วง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ ซี ซี ไอ บ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไป การประมูลตั๋วเงินคลังอายุ สาม เดือนของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พันธบัตรรัฐบาล หก เดือนของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ดัชนีชี้วัดความเชื่อมั่นผู้บริโภคของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ห้านาฬิกา การปรับขึ้นในกรอบจำกัดประจำวันของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ห้านาฬิกา การปรับขึ้นในกรอบจำกัดแนวโน้มของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ห้านาฬิกา ยอดขายปลีกของสหราชอาณาจักรจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันจันทร์ของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน